สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ทักทายพี่น้องจากงาน จากงาน โอท็อป Mid Year นะคะ ยังอยู่ที่งาน โอท็อป Mid Year อยู่ ผืนนี้เป็นอันลูญซีม สีม่วง ไหมบ้าน ทอสามตะกอนะคะ เป็นงานสามตะกอ อันนี้จะทอเป็นลายสามตะกอลายทางมะพร้าวนะคะ ไม่ได้เหยียบโคม ผ้านุ่มสวย ผ้านุ่มสวยมาก แล้วก็คนทอ ทอเนื้อแน่นมากนะคะ งานนี้เป็นของคุณยาย คุณยายอายุเจ็ดสิบแล้วค่ะ ผ้าเนื้อแน่น นุ่งได้สองหน้านะคะ พี่น้องที่ชอบสีสดใสหน่อยก็นุ่งด้านนี้ออก ส่วนท่านที่ชอบสีขรึมก็นุ่งด้านในออกมานะคะ สีจริงของด้านในจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ส่วนด้านนอกก็จะเป็นเนื้อแบบเนี้ยค่ะ ประมาณนี้นะคะ สีจะต่างกัน ผืนนี้พี่น้องที่ถูกใจก็ทักทายมาได้นะคะ ผืนละ สองพันห้าร้อย บาท โทรได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ หก สาม สี่ สาม สี่ บันทึกเบอร์ add ไลน์เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ